และนี่ก็คือ map Tower Defense เปิดใหม่อีกหนึ่ง map ครับ กันทานอีกแล้วเรียกได้ว่า map แนวนี้เนี่ยมากันเรื่อยๆไม่พักเลย ซึ่ง map นั้นก็คือ Anime Crusader ครับ แล้วในคลิปนี้ผมจะเก็บได้ตัวละครอะไรบ้าง พร้อมทั้งจะได้ buff หายากหรือเปล่า ภายใน 24 ชั่วโมงนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ครับน่าเลือกตัวละครที่คุ้นเคยที่แม่งไม่เคยจะอยู่ในสล็อตเราอีกต่อไปถ้าได้ตัว mythic มา โดยผมเนี่ยก็เลือกสหายเริ่มต้นมาเป็นโซโลครับ ส่วนในหน้า update log ก็บอกรวมๆว่าตัวละครใหม่ๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ทีนี้ผมก็มาใส่โค้ดเพราะเป็นแหล่งหา gem ที่ง่ายที่สุดในตอนต้นแล้ว ทางด้านของตู้ summon นะครับก็มี 2 ตู้ฮะ1คือ banner ธรรมดา 2 ก็เป็น banner อีเวนต์นั่นเองครับ ภายในล็อบบี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะเป็นสิ่งที่คนเล่น map แนวนี้เนี่ยก็ผ่านหน้าผ่านตากันมาอยู่แล้ว ส่วนตรงกลางล็อบบี้มีจุดสำหรับเข้าอีเวนต์เงาอยู่ด้วยครับแน่นอนว่าท้ายเกมเนี่ยผมก็วนอยู่ในโหมดนี้แหละ กลับมาที่ภารกิจหลักต้นเกม คือเข้าไปนั่งเคลียร์ด่านเนื้อเรื่องสำหรับพวก UI ต่างๆ ในตอนนี้ผมว่ามันใหญ่แล้วก็เกะกะไปหน่อย แต่ยังดีครับที่เขามีระบบช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถจัดการตัวละครทั้งหมด จะได้ไม่ต้องไปคอยไล่คลิกที่ตัวอย่างเดียว และใช่ฮะเกมนี้เนี่ยมี auto upgrade ทำให้ผมนั่งอ้วนดูหนังได้สบายเลย จากนั้นก็เคลียร์ไปถึงด่านที่ 6 พอออกมาผมก็สุ่มตู้สักหน่อยครับเพราะด่านหลังๆเนี่ยมันเริ่มจบช้าแล้ว และก็โชคดีมากครับ ภายใน 20 roll เนี่ยผมก็ได้ตัว mythic ตัวแรกของ ID มา ส่วนตู้อีเวนต์ก็สุ่มๆไปเถอะครับ เพราะผมว่ามันไม่น่าออกอยู่แล้ว เอาให้ออกเฉย ได้มดมา1 EA สำหรับ map นี้ยังมีเรื่องธาตุแล้วก็ประเภทการโจมตีด้วยนะ แต่พวกด่านปกติเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ ทีนี้ผมก็ว่าจะไปสุ่ม trade ให้อิจิโกะสักหน่อย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวผมยังอึ้งอยู่เลยครับ
โอเค มี 14 อัน ซึ่ง trade ในเกมนี้เนี่ย หายากสุดก็จะเป็นทางด้านของ Crusader นะครับ 0.1% ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะออกไหมแต่ว่าผมว่าจะโลสัก 4 อัน
แม่เรื่องสุ่มนี่ขอให้บอก ผมก็เดินมาเช็คของ EVO ครับว่าใช้อะไรบ้าง ซึ่งก็ craft ง่ายมากฮะ แค่จะต้องไปลง challenge เพื่อหาส่วนผสม แต่ก่อนอื่นเราก็ไปเคลียร์เนื้อเรื่องด่านที่ 2 กันก่อนสำหรับอิจิโกะนี่ใช้เงินวางแพงนิดนึงครับ แต่วางแค่ตัวเดียวก็ชิลละ ไม่ชิลนี่เดี๋ยวแปลกแล้วก็บางตัวละครเนี่ยมี passive ประจำตัวด้วยนะ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เรามี mythic เนี่ยทำให้เห็นเลยว่าสบายขึ้นเยอะกับการลงด่านต่างๆ ออกด่านมาก็เป็นตู้ตัวละครเกตโทสุ่มไปนิดหน่อยก็ได้มาแล้วครับ ทีนี้ผมก็พักเบรกไปพอกลับมาก็เป็นตู้ตัว support แต่ประเด็นแม่งคือตัวไม่ออกแถมยัง
Mythic Remnant What the fuck ตัว hell
นี่ครับผลประกอบการ
ให้จนหมดแม่งก็ไม่ออกไม่เอาก็ได้
วนกลับมาที่ด่านเนื้อเรื่องครับ ผมก็ลองวางเกตโทดู ซึ่งดูเหมือนจะเป็นตัว summon นะ และก็จากด่านที่ 3 เป็นต้นไปจะเริ่มมีตัวบินแล้ว ซึ่งผมยังไม่มีตัวละครที่จัดการตัวพวกนี้เลย แต่ก็ยังดีที่มีเกตโทครับ เพราะ summon ของเกตโทสามารถชนตัวบินได้นั่นเอง ก็ใช้แทนกันไปก่อน ระหว่างนั้นผมก็นึกได้ว่ามีฟาร์มเงินจากตู้ที่สุ่มมาอยู่ ก็เอามาใช้เลยครับชีวิตจะได้ดีขึ้น และก็เขียน story ยาวๆครับ จนมาถึง story สุดท้ายตอนนี้ก็ไม่เจอปัญหาเรื่องตัวบินหลุดนะ แต่เดี๋ยวหลังๆเนี่ยเจอแน่ แวะมาลง challenge สักหน่อยเพื่อเก็บส่วนผสมสำหรับ EVO ตัวต่างๆของเรา ซึ่งใน challenge พวกนี้ก็คล้ายกับที่เราเคยเล่นกันมานั่นแหละครับ แค่มี debuff แตกต่างกันไป พอเคลียร์ challenge ครึ่งชั่วโมงเสร็จก็ไปต่อที่ challenge ประจำวัน ในตอนแรกผมว่ามันไม่น่ายากจนกระทั่งไปเจอตัวบินนี่แหละครับ เกตโทก็เอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ จากนั้นก็ออกมาซื้อพวกส่วนผสมต่างๆจากร้านค้าเพื่อประหยัดเวลาในการหา พร้อมกับมาสุ่มตู้อีเวนต์สักหน่อย เพราะผมเนี่ยมีแต้มมันอยู่ 14,000 แต่ก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ ต่อมาผมก็วนมาลองลง challenge ประจำวันอีกรอบ ซึ่งคราวนี้เนี่ยมีผู้เล่นอีกคนมาด้วยครับทำให้เห็นเลยว่ามีภาพขึ้นเยอะ และแม้จะดูทุลักทุเลสักหน่อย แต่ก็ผ่านไปได้พร้อมกับรางวัลอ้วนๆกลับมาที่ล็อบบี้ก็มีไล่เก็บพวกรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลเลเวล Battle Pass หรือแม้แต่การใส่โค้ดก็ทำให้ผมมี gem สะสมเรื่อยๆนั่นเอง สำหรับส่วนถัดไปก็จะรอลงโหมด challenge ยาวๆฮะ เพราะในคลิปนี้เราจะ EVO ตัวเยอะมากๆ ส่วนผสมพวกนี้ก็ต้องใช้เยอะเช่นเดียวกันครับ โดยตัวแรกที่ผมจะ EVO นั่นก็คืออิจิโกะ พอรวบรวมของเพียงพอแล้วผมก็จะมาทำการ craft ของ EVO แต่ขาดเงินนิดหน่อยก็ไปสุ่มตู้ครับ และคือตัวที่ไม่ได้อยากได้นี่ออกง่ายเลยนะ ใช่ครับแม่งมาถึง 2 ตัว ซึ่งผมก็ทำการ craft ของที่ต้องใช้แล้วก็สุ่ม stat สักหน่อย พร้อมกับทำการ EVO ตัวละครแรกครับ ทีนี้ผมก็ทำการสุ่ม trade ให้กับฟาร์มเงิน โดยที่ต้องการเนี่ยก็คือ Gilded ครับ เพราะมันจะช่วยให้เราได้เงินเยอะขึ้น เกโทก็เหมือนกัน ผมจะสุ่มให้แต้มอันนี้เนี่ยมันหมด แล้วดูว่าได้อะไร ซึ่งก็จบที่ override ครับ ผมก็เลือกจะเก็บไว้ก่อนนะ เพราะมันช่วยให้เกโทเนี่ย summon ได้ไวขึ้น ต่อมาก็ลองไปลงโหมดอีเวนต์ดู แล้วก็ไม่รู้ตอนนั้นผมคิดอะไร กด rank S มา แล้วประเด็นคือกดมาคนเดียว ซึ่งภายในด่านเนี่ยมันจะให้เรากันทั้ง 3 ทาง ส่วนไอ้พวกมอนเล็กในด่านเหมือนจะพอไหว แต่ที่ไม่ไหวก็คือตัวบินบินนี่แหละ ยื้อมาได้ถึง wave 18 ครับ แล้วก็แตกพ่ายไปตามสภาพหลังจากลองลงแล้วเนี่ยก็ทำให้ผมคิดว่าจะรอตู้ตัวละครที่มันตีตัวบินได้มาก่อน แล้วค่อยมาลงอีกครั้ง ในระหว่างที่รอตู้อยู่เนี่ยผมก็มาลองเคลียร์ด่าน Legend ครับเพราะในด่านสุดท้ายมีของที่เป็นส่วนผสม Evo เกโทอยู่ส่วนภายในด่าน Legend นี้ก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับแค่เรามีตัวละครที่ธาตุมันตรงกันก็ผ่านได้ง่ายๆเลยโดยแต่ละด่านเนี่ยธาตุที่ได้ buff ก็ต่างกันด้วยนะ ผมก็เคลียร์ไปจนถึงด่านที่3ครับแต่พอเคลียร์มาถึงด่านที่3ปัญหาเดิมก็กลับมานั่นก็คือไอตัวบินซึ่งผมก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยเรามีตัวที่ตีตัวบินอยู่นั่นก็คือฟรีเซอร์ครับแม้มันจะไม่ใช่ mythic แต่ผมว่ามันก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะบวกกับธาตุเนี่ยตรงกับด่านด้วยครับก็ใช้แก้ขัดไปก่อนจากนั้นผมก็ใช้เวลาเก็บส่วนผสมในด่านนี้สักพักหนึ่งโดยสิ่งที่ต้องการก็คือลูกกลมๆนี่แหละ10ลูกครับ เมื่อของทุกอย่างครบแล้วก็ทำการ Evo เกโทครับ ทีนี้ผมก็มีแผนว่าจะสุ่ม trait ใหม่ให้เกโทสักหน่อย
ซึ่ง trait ที่ผมเล็งๆไว้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Radiant นะครับที่เพิ่ม damage ให้ด้วยหรืออาจจะเป็นทางด้านของ Escape นะที่จะทำ damage กับบอสได้แรงขึ้นนะครับแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยได้อะไรมาผมก็เอานั้นแหละนะก็ไปเลยครับกะว่าเอาจะสัก60 โล โอ้ยไม่เอาไรดิมันแบบฟิลเตอร์ออกได้ไหม เออเนี่ยเอาออกลุงสักอันลุงสักอันแล้วจะเก็บยาว โอเค ก็ได้ trait ที่ผมบอกว่าอยากจะได้พอดีเลยนะครับ ทีมดูดีมีออร่านะครับเดี๋ยวรอตัวที่3เนี่ยผมค่อยหาตัวดีๆเนี่ยมาเปลี่ยนแทน เจ้าแอนคิงนะครับตอนนี้ก็ใช้ทีมนี้ไปก่อนเนาะ
แล้วในที่สุดตู้ตัวละครที่ผมต้องการก็มาแล้วนั่นก็คือโกคูครับซึ่งผมก็สุ่มไปจนเกือบการันตีแล้วดูมันได้แต่ยังดีนะที่10 โลท้ายมันออกจากนั้นก็มาสุ่ม trait ให้สักหน่อยฮะ
อุ้ยโอ้โห trade คู่ด้วย เอาไงดีวะ เอาลุงเลยครับ โอเค นี่เนี่ยเราก็ได้รุ้งมาซึ่งออโรราเนี่ยมันคืออะไรนะคือดี true damage ระยะไกลขึ้น ก็โอเคนะ
ตามมาด้วยเช็คของ Evo Goku ของที่ต้องใช้ก็มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นแล้วคือ craft โคตรง่ายแต่ไอที่ยังขาดไปก็คือ Take Down ต้องเอาไปเก็บคิวให้ครบก่อนแน่นอนว่าในโหมด Infinity นี่แหละฮะ พอผมออกมา gate rank S มันก็เปิดพอดีแต่ Take Down เนี่ยยังเก็บไม่ครบเลยขาดอีกนิดๆหน่อยๆผมเลยว่าจะไปเก็บเอาในด่านอีเวนต์ครับแต่ในคราวนี้ผมก็ลองหาผู้เล่นอื่นเข้ามาด้วยพอเข้ามาในด่านเหมือนทุกคนเนี่ยจะแยกกันไปตามจุดต่างๆเลยนะส่วนผมก็รอเติมให้คนอื่นๆครับว่าเขาขาดอะไรตรงไหน แล้วก็พอเล่นกันหลายๆคนนี่ผ่านสบายเลยครับเพราะงั้นผมก็จะลงหากับคนอื่นนี่แหละไม่ห้าวละพอจบเราก็จะได้ของรางวัลต่างๆมาแต่หลักๆก็จะมีแต้มสุ่มอีเวนต์แล้วก็โทเค็นการันตีอีกลิสแล้วเพื่อเป็นการเก็บคิวให้โกคูบวกกับผมเนี่ยได้แต้มอีเวนต์ด้วยก็ลงด่านนี้เนี่ยแหละฮะ หลังจากลงไปไม่กี่ตาผมก็ออกมาอีโวโกคูเพราะคิวเนี่ยน่าจะเก็บครบแล้วครับ จากนั้นก็กลับไปลงด่านอีเวนต์ต่อยาวๆ ระหว่างนั้นก็มีออกมาสุ่มตู้แล้วได้ไอมา ซึ่ง EVO เลยครับ เพราะทำง่ายมากๆ โอ้โหเลี่ยมทองเชียว แต่แล้วทันใดนั้นตอนที่ผมกะว่าจะสุ่มตู้เล่นๆ สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นครับ
โอ้ my god
หลังจากได้ตัวลับจากตู้ผมก็สุ่ม trade ให้สักหน่อย แล้วก็ได้ลุงมา แต่ไอตัวผมนี่แหละดันคิดว่ามันน่าจะได้อันอื่น ก็เลยสุ่มทิ้งไปเลยครับ แล้วจบด้วย เป็นไงล่ะได้อันอื่นไหมแวะเช็คของ Evo Seed ครับ ซึ่งหลักๆขาดแค่ดาบอันนี้นะ ส่วนวิธีการจะได้ดาบมาก็จำเป็นจะต้องใช้ตัวละครที่ Evo แล้ว1ตัว เพื่อเอามาสังเวย ผมเลยเลือกเป็นตัวละครจาก part มาครับ เพราะมัน Evo ง่ายมากๆ บวกกับผมไม่น่าได้ใช้แน่ๆ ทีนี้ของทุกอย่างก็ครบละ แต่เดี๋ยวผมจะต้องไปเก็บ Takedown ก่อน ก่อนจะไปลงโหมด Infinity ผมก็หา reroll มาสุ่มเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ แล้วจบที่ลุง แน่นอนว่า ไม่ roll แล้วครับ เก็บแล้ว ตามด้วยมาไล่ฟาร์ม Takedown ในด่านอินนี่แหละ ซึ่งในที่สุดผมก็เก็บคิวจน Evo Seed ได้แล้วครับ ต่อไปเป้าหมายนั่นก็คือฟาร์มแต้มสุ่มอีเวนต์ให้ครบ 100,000 แล้วมาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนั่นเอง ซึ่งในตอนที่กำลังฟาร์มอีเวนต์อย่างเพลินๆก็ได้อีกลิตมาด้วย ดีนะเนี่ยที่ออกก่อนการันตี จนในที่สุดผมก็เก็บครบ 100,000 แม่กว่าจะครบนานชิบหาย แต่ในคลิปน่าจะแป๊บเดียวครับ เพราะผมเนี่ยสับไปเยอะอยู่ เอาเป็นว่ามาดูกันใน 100,000 นี้ผมจะได้อะไรบ้าง ส่วนนี้คือผลประกอบการครับ โคตรจะเกลือ ได้มดมา4ตัว แม่สาวนี่อีก2ตัว และพี่แว่นอีก2ตัวครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยไปฟาร์มแต้มเพิ่มมาอีก 50,000 เพื่อซื้อของอีโวทั้งหมดของตัวละครที่เพิ่งได้มาฮะ ทีนี้ก็อีโวตัวละครอีเวนต์ทั้งหมดวงเล็บที่ผมได้มา แล้วนี่ก็คือทีมใน 24 ชั่วโมงนั่นเองครับ จริงๆก็มีตัวอื่นด้วยที่อยู่ช่วงต้นคลิปนะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ 24 ชั่วโมงอีกหนึ่งคลิป อาจจะมาล่าช้าไปสักหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าทุกคนชอบกันผมก็ฝากกดไลค์และกด sub ให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ มีอะไรก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ และสวัสดีครับ